ครับเพื่อนๆ Pum Rider th นะครับ กลับมาพบกับปุ้มกันอีกแล้วนะครับที่อู่พี่โก้นะครับ อู่บ้านสวนนะครับ
กล้องสองคัดก่อนครับ
ตอนนี้พี่โก้เขากำลังวุ่นกับ เปลี่ยนน้ำมันโช้คครับ เดี๋ยวผมมาขอดูคันนี้ครับ อันนี้ น้อง Forza 300นะครับ มาทำอะไรนะครับพี่ตี้
อ๋อ เปลี่ยนสายพาน
<laughs> พี่ตี้ เขามาเปลี่ยนสายพานครับคันนี้
หล่อเย็น
แล้วก็น้ำหล่อเย็น
สายพานรางข้างทำความสะอาด
แบบว่าไม่ได้ตั้งตัวใช่ไหม
ก็มา
รูปหล่อ300
200
นี้300มันจะฝามันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็
น้ำมันเครื่องบลูทูธเหรอ
ไม่
ใช่ใช่พี่
น้ำมันน้ำหล่อเย็นไม่หายนะแต่คล่องหน่อยนึงแต่ที่จะบอกว่า ฝา ไม่สวย ไม่มีต้องเบิก นี่คือฝาที่ <laughs> นี่มันรถใช้ไปกี่โลเนี่ย
ตาม
ฝามันออก ที่เกลือแล้วแข็งอ่ะมันแข็งง่ายจังหมื่นกว่าเอง
พอทำแล้วมันเดินง่ายกว่า
น่าจะต้องด
แต่จังหวะชูถ้าจังหวะขึ้นเนินมันจะมีขึ้นจังหวะ
ู พาร์ทแล้วก็เบิกศูนย์ ล่วงหน้า
อยู่ข้างหน้า
เพราะว่าถ้ามันแข็ง มันจะไม่กักแรงดันแรงดันมันจะไม่อยู่แล้วมันจะทำให้น้ำเดน ก็คือเหมือน น้ำล้นอ่ะน้ำทิ้งอ่ะน้ำมันจะออก
อ๋อฝาก็มีส่วนอ่ะพี่ตี้
ใช่ มันเป็นเหมือนกันทั้งฝารถยนต์และฝามอเตอร์ไซค์
มันเดนออกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้ามันเก็บแรงดันไม่อยู่
อืม
น้ำมันไม่ออกจากฝาตัวหม้อน้ำหรอกมันจะมาออกที่ฝาหม้อพักบางทีเราจอดรถวิ่งมาร้อนทำไมน้ำแม่งดันออกทางไอ้สายหม้อน้ำเพราะว่าฝายางแม่งเอาไม่อยู่
อืม ครับ
มันกักแรงดันไม่อยู่มันก็เดนออกทางสายเดน
พูดง่ายๆเนื้อย่างมันหมดสภาพแล้ว
ใช่ กับเติมหม้อน้ำเยอะเกินไป
ครับ
มันบอกว่าเติมเยอะ เดี๋ยวมันหาย
อืม
แม่งก็เดนทิ้งเดนทิ้งแล้วก็มานั่งตกใจว่าทำไมน้ำทำไมมันเดนออกวะ
เป็นความรู้
เติมเยอะไปก็ไม่ดี
<laughs> เติมเยอะก็ไม่ดีครับ
ใช่ปล่อยให้ขาดเลยก็ไม่ดี
ไม่ดี ต้องพอดี
ถ้าท่านบอกให้เดินทางสายกลาง
<laughs> พี่โก้บอกเกี่ยวอะไรวะ
จะไปออกนอกประเทศกันไปใหญ่แล้ว
เห็น300ใช้กันเยอะอยู่แต่พูดถึงมันยังมีปัญหาอยู่ครับพี่ตี้ ปัญหาเรื่องความร้อนของหม้อน้ำ
เป็น
เมื่อถึงเวลาวันหนึ่งที่อุปกรณ์ในชุดระบายความร้อนเสื่อมสภาพ
ครับ
ยังไงก็มีความร้อนเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็
อ๋อ
ลูกค้าหลายๆคนไม่เคยตรวจเช็คเรื่องน้ำในระบบเลยพอเวลาวิ่งทางไกลรถมันปั่นรอบสูงน้ำมันก็วนไม่ทันมันก็เกิดปัญหาได้
ครับ อ๋อ
วาล์วเสียฝาหม้อน้ำเสีย ระดับน้ำหล่อเย็นไม่เพียงพอมีปัญหาได้หมดเพราะฉะนั้น300มันควรต้องหมั่นเช็คเรื่อยๆ
ไม่เพราะ หมายถึงว่าเช็คตัว
เช็คน้ำหล่อเย็น
อ๋อน้ำหล่อเย็น
แล้วการวิ่งแค่รอบสูงก็มีผล คุณไปเดินทางไกลด้วยความเร็ว150วิ่งรอบ 8,000 กว่ารอบตลอดเวลา ยังไงมันก็ระบายความร้อนออกไม่ทันแน่ๆ
ไม่เพราะว่าที่ฐานอย่างเงี้ยพี่โก้เพราะว่าคนน่ะเขาที่เขาใช้300อ่ะเขายังกลัวอยู่ไงคนมันก็เลย
ไม่จริงๆไม่น่ากลัวนะถ้าเกิดดูแลเรื่องระบบมันดีอ่ะ
อืม
เข้าใจและดูแลได้มันก็ไม่
ก็ใช้งานได้ตามปกติ
ใช่
อืม เมื่อกี้ห้องแข้ง350ผมลืมถ่ายไว้ <laughs> อันนี้ห้องแข้ง300แต่ดูของแล้วมันก็
ยอด
300 350มันจะใหญ่กว่านะ
เขาเรียกว่าเต๋อ
อืม300มันดูเล็กไปเลยอ่ะ
300ดูเบบีไปเลย
ใช่ แต่ดูเหมือนห้องแข็ง300มันจะ ช่วงนี้มันเหมือนมันลึกกว่าป่ะพี่ตี้
เท่ากันครับ
เท่ากันนะครับ
เท่ากัน
อ๋อรีบเลยซื้อไว้
ช่องแท้งถ้าจะดูมิตินะให้ดูมิติกว้าง
รถไอ้นู้ไอ้รถไอ้นู้หมดอาถรรพ์ไปแล้ว
อ๋อช่วงกว้างนี่
เพราะว่า
ตอนนี้รถไอ้นู้จับไม่ได้เลย
คาดหลัง
ไม่มีใครมา
ของ350เนี่ย
ครับ
จะใหญ่ขึ้นมา เพราะถ้ามันใหญ่ขึ้นมามันก็จะปิดแข้ง
ครับ
เพราะฉะนั้น30เขาจะขยายแข้ง
อ๋อขยายแข้งเพิ่ม
ความกว้างเพื่อรองรับกับคาดหลังที่ใหญ่
ถ้าคัดที่ใหญ่ขึ้น
ใช่
อันนี้คัดสามก้อนนะอันนี้ผมให้ดูกัน
ก็
คัดสามก้อน มีขนาดล้างมาแล้วยังร้อนอยู่เนี่ย
ใช่ ร้อนก็ต้องล้างทำความสะอาดแล้วร้อนต้องไม่ให้มีคราบมัน
ไม่ให้มีค่า ใช่
ไม่ใช่ร้อนใส่ตรงนี้ทำนะ
อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วครับว่าห้องแข้งต้องล้างให้สะอาดนะครับเวลาเข้ามาเปิด ทำ ไม่ให้มีฝุ่น
ผมร้อนนิดนึงเพื่อลูกค้า
ครับ แต่ว่าก็ทุกครั้งก็จะดูเช็คให้ลูกค้าทุกรอบใช่ไหมว่าอันไหนควรเปลี่ยนอันไหนไม่ควรเปลี่ยนใช่ไหมพี่ตี
จังหวะที่พอเสียบเข้าไปแล้วมันมีจังหวะ
ก็จะเรียกมาดูเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
อืม
พอเรามองว่าอะไรมันดูแล้ว
พอมันช่วงจังหวะมัน
มัน
นิดเดียวบางๆ
ขับหูขับตามันเริ่มไม่โอเคเราก็จะเรียกลูกค้ามาดู
ใช่
ใช่น่าจะจังหวะ
ว่ารถพี่เจออะไรรถน้องเจออะไรรถน้องมีอย่างนี้นะ
ตัว กระแทกแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บังคับลูกค้านะครับก็ต้องดูกำลังทรัพย์ด้วย
ใช่ใช่ เพราะว่างานเราคืองาน maintenance
อืมครับ
หน้าที่ของช่าง maintenance คือต้องเตือนลูกค้าว่าเฮ้ยอันนี้มีปัญหานะ อันนี้ถึงเวลานะอันนี้ควรดูแลนะ
อืม ครับ
แค่นั้นเอง
โอเค
อันนี้ก็อยู่ที่ดุลที่ลูกค้าว่าคุณพร้อมจะซ่อมหรือเปล่าคุณพร้อม
ครับถ้าไหวก็เปลี่ยนไป
ถ้าไหวก็ทำไป
ครับ อืม
ยังอยู่ในพื้นฐานของอะไหล่ โรงงาน เพิ่มสมรรถนะนิดหน่อย
ครับ
แค่นั้นเอง ทำให้มัน รถมันสดขึ้น
เวลาไปใช้งานก็
ใช่
บิดออกทันใจกว่าเดิม
ก็จะบอกลูกค้าทำนี้ไปนะถ่ายรูปมาไปด้วย
ครับ
บางทีช่างก็ลืม
ใช่ใช่หน้าไมค์ก็ต้องอย่าลืมลงนะครับว่าเราทำไปตอนไมค์เท่าไหร่
บางทีช่างก็ลืมหรือบางที่ช่างไม่ได้จำเลย
ใช ก็จริงๆก็ลูกค้าก็ต้องช่วยดูนะ
ถ่ายหน้าไมค์ไว้หรือไม่ก็โน้ตไว้ในมือถือก็ได้
<laughs> แม้ผมพลาดนิดเดียวเมื่อกี้เปิดห้องแข้ง350เมื่อกี้ผมลืมถ่าย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าเดี๋ยวแต่ว่ามันก็หลักการเดียวกันแหละ
ทางเดียวกัน
ใช่ เดี๋ยวผมดูของ Honda นี่เขาทำจุดข้างแบบ มันโอเคเลยนะอุปกรณ์ในตัวรถ
เพราะในบางจุดบางคันมันใช้
ใช่
ตอนเข้าไม่ได้เพราะตัวมันใหญ่ เครื่องมือก็ต้องเลือกใช้เหมาะสมเพราะตัวเล็กเพราะตัวใหญ่
ไม่แปลกใจทำไมคนชอบใช้ฟอร์ซ่า
อุปกรณ์พื้นฐานโอเค
ครับ
มันก็มีข้อด้อยข้อดีต่างกันในแต่ละแบรนด์
อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าพื้นฐานมันก็อยู่ที่การดูแลของ
ใช่
ตัวลูกค้าเองเนี่ย ดูแลรถดีแค่ไหน
เจ้าของรถก็ต้องดูแลรถเองด้วย คุยกันอย่างคนรักรถชอบรถกับน้องคนนั้น
อืม
ต้องดูแลใส่ใจรถตัวเองเป็นพิเศษ
ใช่ครับรถมันก็จะอยู่กับเราได้นาน
สังเกตอาการดีไม่ดีก็เข้ามาเล่าให้ช่างฟัง ถ้าบอกว่ามันปกติก็จะบอกว่าปกติถ้ามันผิดปกติก็จะบอกว่าไม่มันผิดปกติ
อืม ครับ
เราก็จะ บอกลูกค้าตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถคุณบ้าง
ครับ
อันนี้เสร็จแล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณลุงตี้มากนะครับที่ให้ความรู้
ครับผม
ขอบคุณครับ
แรง
ล้างนะครับเคลียร์ดูยางบวมไม่บวม
เครื่องหน่อย
นะแล้วก็ทำความสะอาดอัดจระบีเข้าใหม่
ติด
วันนี้ไม่น่าทันเพราะพี่มีอีก2 คัน
แอร์ออน
คือตอนนี้คือมันใช้ได้เพียงแต่ว่ามันขยับเพราะว่าจระบีอาจจะน้อยลงนะฮะ
ถ้ารุ่นเก่าประมาณ ออน แล้วก็มาตั้งค่า
ก็คือให้เช็คผ้าเบรกให้มาเปลี่ยนพร้อมผ้าเบรก
นิวตันเมตรขึ้นอยู่กับว่าเครื่องแจ้ง
ให้ทำพร้อมผ้าเบรกเพราะว่าที่ ทำผ้าเบรก
ว่าให้ใช้ค่าแบบไหนเพราะว่า
เปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยพี่จะล้างให้ทั้งยกชุดเลยให้ดับไฟหน้าก่อน
ต้องค่า เรียง
พี่ได้ล้างให้พลิก
ตัวไหนใช้เท่าไหร่ก็ต้องดูจากคู่มือซ่อมหรือว่าถ้าเกิด
เป็น ไอ้
คนที่เป็นช่างและมีความรู้
อันนั้นมัน พี่จะถอดออกมาพี่จะล้างให้ทุกชิ้นเลย
เรื่องความยาวและขนาด
ล้างใหม่เคลียร์ลูกปั๊มใหม่
ได้
อาจจะระบีในลูกยางนี่ใหม่
ในบางตำแหน่ง
ลองมาดูแล้วลูกยางนี่ปิ้นเพราะเมื่อเช้าเปลี่ยนให้ไปคันหนึ่งมาเปลี่ยน จานเบรก
ประกอบเครื่อง
เขากระดังเหมือนกันกึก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 พอเปลี่ยนลูกยาง
ประกอบเครื่องก็จะใช้ น็อตทุกตัวใช้ขับบอล
ทำความสะอาดอาจจะระบีให้ใหม่หาย
ออกข้างบน
มันไม่ได้เกี่ยวกับน็อตมันไม่แน่นใช่ป่ะพี่ตี้อ๋อ
ไม่เกี่ยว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  อย่าลืมอันนี้ครับอันนี้คือบูทนะนี่คือบู
เพราะว่าบางคน น็อตตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
ทอันนี้คือรูรับบูทมันจะอยู่อย่างนี้
ปัก
ตัวปั๊มเบรกจะขยับตลอดรับแรงเบรก
ขาดเรียบร้อย
บูทมัน
ของรถ
อ่าบูทมันเสื่อม
มันก็จะมีแรงกระทำตลอดเวลาอ่ะฮะ
ก็คือน็อต ส่วนตำแหน่งเรารู้
มันควรจะเช็คทุกหมื่นโล
มืออยู่แล้วอ่ะ ก็ใช้ได้
เบรกเนี่ย
อืม
ล้างทำความสะอาด
แต่ไม่ได้ยิงอัดจนแบบว่า
ล้างเคลียร์ใหม่หมดเลย
เดี๋ยวรอบน้ำมันเครื่อง
โอเค
ถ้าเคลียร์แนะนำให้เคลียร์
ได้ความรู้เพิ่มนะเพื่อนๆ
หน้าหลังเลย
ครับเพื่อนๆวันนี้ก็สำหรับที่อู่บ้านสวนนะครับปุ้มก็ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับว่าพามาดูนะครับว่าทำ เจ้า Forza 300นะครับกับชุดข้างนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ตี้นะครับ
ครับ
แล้วก็พี่โก้นะครับ แล้วก็ลูกน้องพี่โก้อีกคนหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากนะครับพี่โก้
ดีครับ
ก็หวังว่าที่ถ่ายลงไปให้ดูนะครับจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามาทำกันที่อู่นี้เยอะๆ <laughs> เพราะว่างานดีครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ